ต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำแนะนำสัก10 นาทีเศษ การปฏิบัติตอนกลางคืนนี้ เป็นการปฏิบัติใน หมวดของสุขวิปัสสโก และในการปฏิบัติในหมวดนี้ไม่มีทิพยญาณ ไม่สามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้สำหรับผู้มาใหม่ แต่สำหรับท่านที่ปฏิบัติอยู่เก่าแล้วที่ได้มโนยิทธิ ท่านก็มีสิทธิ์จะใช้สามารถมโนยิทธิไปในสถานที่ต่างๆมีพระนิพพานเป็นต้นได้ตามอัธยาศัย แล้วก็ควรจะปฏิบัติตามนั้น สำหรับท่านที่ได้มโนยิทธิแล้ว หลังจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งที่ได้มโนยิทธิแล้วก็ดี เคยปฏิบัติใหม่ก็ดี ใช้ปัญญาในด้านวิปัสสนาญาณพิจารณาร่างกายและความเป็นจริงเสียก่อน นั่นก็คือพิจารณาตามความเป็นจริงว่าขึ้นชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้ไม่มีอะไรเหลือ คนที่เกิดมาทุกคน สัตว์ที่เกิดมาทุกตัวต่างคนต่างก็ตายหมด วัตถุธาตุต่างๆในที่สุดก็พังเช่นเดียวกัน เป็นอันว่าโลกมนุษย์ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแท้จริงของเรา เราเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่อยู่นานไม่ได้ อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้แต่ที่สุดเราก็ตาย ในช่วงที่เกิดเป็นมนุษย์นี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ เราหาความสุขไม่ได้จริงๆเลยตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ความทุกข์ต้นมาจากการทนได้ยากคืออย่างความหิวเราทนไม่ได้ แต่ขืนทนก็มีทุกขเวทนาหนัก ความหิวก็เป็นทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะทนนานก็ไม่ได้ ถ้าทนได้อยู่ได้ยับยั้งได้ก็ต้องทนดังนี้ก็เป็นอาการของความทุกข์ การหนาวเกินไปร้อนเกินไปก็เป็นอาการของความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็เป็นอาการของความทุกข์ ความแก่เกิดขึ้นก็เป็นอาการของความทุกข์ ความพลัดพรากของรักของชอบใจเกิดขึ้นก็เป็นอาการของความทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเกิดขึ้นก็เป็นอาการของความทุกข์ อาการที่จะตายมีทุกขเวทนามากก็เป็นอาการของความทุกข์ ก็รวมว่าความทุกข์ที่มีอยู่นี่เป็นความทุกข์ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเราไม่มีร่างกายประเภทนี้เป็นมนุษย์เราจะไม่มีความทุกข์อย่างนี้ ก็รวมความอาการเกิดเป็นมนุษย์ทุกชาติจะกี่ชาติก็ตามเราไม่มีความสุข คนอันดับสูงของประเทศตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมา และตามอันดับต่ำที่สุดถึงยาจกเข็นใจก็มีความทุกข์ประเภทนี้เสมอกัน ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปแล้วก็ไม่พ้นความทุกข์ ต่อไปเราก็ลองมาคิดถึงเทวดาหรือพรหม การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมีความทุกข์หรือมีความสุข เนื้อแท้จริงๆแล้วเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสุขมาก แต่ว่าการอยู่เป็นเทวดาหรือพรหมอยู่ไม่ได้นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์ที่ฉานบ้าง ต้องเสวยความทุกข์อีก ฉะนั้นดินแดนทั้งสามดินแดนนี้น่าจะไม่เป็นที่พอใจของเรา คือเป็นดินแดนที่มีความทุกข์ ดินแดนที่มีความสุขมีดินแดนเดียวคือพระนิพพาน สำหรับพระนิพพานในใครไปเกิดที่นั่นไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการโยกย้าย มีแต่ความสุขอย่างเดียวและอารมณ์หนักใจนิดหนึ่งไม่มีเป็นยอดของความสุข เป็นที่ปรารถนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้บรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนไปที่นั่น และก็การเกิดเป็นเทวดาและพรหมบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย คนที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วทั้งหมด เคยเกิดเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วทั้งหมดทุกคน ถ้าท่านไม่เคยเกิดเป็นเทวดาและพรหม เพราะว่าท่านไม่เคยบำเพ็ญบารมีมันอย่างหนักในการก่อน ทุกคนก็ไม่มีความปรารถนาในการเจริญพระกรรมฐาน คนที่ต้องการเจริญพระกรรมฐานนั้นอย่างน้อยที่สุดต้องมีบารมีเป็นอุปบารมีหรือปรมัตถบารมี สำหรับพวกท่านอยู่ที่นั่งอยู่นี่ถ้าบุคคลใดมีความปรารถนาพระนิพพานเป็นที่ไป ท่านผู้นั้นมีบารมีเป็นปรมัตถบารมี และก็มีโอกาสจะสามารถปณิพพานได้ในชาตินี้ วิธีปฏิบัติเพื่อนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกขอทุกท่านเคารพศีลคือเคารพพระไตรสรณาคมก่อน หรือก่อนที่จะเคารพพระไตรสรณาคมก็ต้องคิดว่าชีวิตเราต้องตาย ความตายเป็นของเราแน่ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส กับเปสการี ว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนก็ไม่ประมาทในการปฏิบัติความดี เพราะว่าถ้าตายวันนี้หรือตายเมื่อไรก็ตามเราจะไปนิพพานทันทีตั้งใจไว้อย่างนั้น การที่จะไปนิพพานได้จริงๆก็คือหนึ่ง คิดตัดโลภะความโลภ โดยการคิดจะให้ทานถ้าโอกาสมีเราก็ให้ เป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะไปนิพพาน ก้าวที่สองทรงศีลให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้า ทรงให้บริสุทธิ์ไว้ ข้อที่สามเคารพพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นกำลังใจไม่ปล่อย รายการในสี่จิตหวังไว้อย่างเดียวคือนิพพาน สำหรับการภาวนาวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทสุขวิปัสสโก ในตอนเริ่มต้นนี้ไม่บังคับการภาวนา ท่านผู้ใดภาวนาคล่องอย่างไหนมาแล้วให้ไปให้ภาวนาอย่างนั้นไม่ต้องกลับไม่ต้องเปลี่ยน แต่ท่านที่พร้อมจะเจริญมโนมยิทธิขอให้ภาวนาว่านะมะพะทะ คือเวลาให้ใจเข้านึกว่านะพะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ เวลาให้ใจเข้าให้ใจออกจงอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ใจไปตามปกติ เอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้เราให้ใจเข้านึกตามว่านะมะ เวลานี้เราให้ใจออกนึกตามว่าพะทะ วันนี้ก็จะปรารภของอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามี ท่านผู้ใดเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ก็เลิกไม่ต้องตกเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก บาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสจะให้ผล มีอย่างเดียวเราเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วไปพระนิพพาน คำว่าพระโสดาบันเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อถึงกระแสพระนิพพานเข้าเขตพระนิพพานแล้วไม่กลับถอยหลังอีก และคนที่เป็นพระโสดาบันกรรมฐานไม่เสื่อม วิธีปฏิบัติตนเพื่อเป็นพระโสดาบันก็คือหนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นใจ ไม่เสื่อมคลายไม่สงสัยในความดีของท่าน ประการที่สองทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ประการที่สามไม่ลืมความตาย คิดว่าเราจะตายเมื่อไรก็ตามในเมื่อเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือศีลห้าเป็นเครื่องป้องกันอบายภูมิเราตายเมื่อไรขอปณิพานเมื่อนั้น อย่างนี้ท่านทั้งหลายตายเมื่อไรจะไปนิพพานทันทีก่อนจะไปนิพพานก่อนจะตายวันนั้นจะเป็นพระอรหันต์ก่อน ต่อไปนี้ไปก็จะพูดถึงอารมณ์ของพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีนี่ก็ตัดสังโยชน์ได้สามเหมือนกันเท่าพระโสดาบัน แต่มีจิตใจละเอียดกว่าสังโยชน์ข้อที่หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เราจะตายเมื่อไรก็ตามเราขอปณิพาน สัญญาข้อที่สองมีความรู้สึกตามความเป็นจริง เพราะว่าเราขอยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ไม่สงสัยในคำสอนและในตัวของท่าน ขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตด้วยความมั่นใจ แล้วข้อต่อไปพระสกิทาคามีละ คือว่าทรงไว้ซึ่งกำหนด10คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดทางไม่ประพฤติผิดในกามไม่ละเมิดกามารมณ์ไม่ทำกามเม นี่ทางกายกรรมทางกาย ทางวาจาพระสกิทาคามีละสี่อย่าง คือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบให้เขาสะเทือนใจ สี่ไม่ใช่วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน ข้อสามนะ แล้วก็สี่ไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์คือพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ นี่ทางวาจามีสี่คือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ สำหรับด้านจิตใจจิตใจไม่คิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของตน ยินดีเพราะทรัพย์ของตนที่หาได้โดยชอบธรรม และก็สองไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญบุคคลอื่น คือบรรเทาความโกรธโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างไม่จองผลาญใครไม่พยาบาทใคร โกรธแล้วก็แล้วก็ไปเลิกแล้วเลิกโกรธแล้วก็เลิกกันไปไม่จองเวรจองกรรม และก็สามทำจิตใจมีความเห็นให้ถูกให้ตรงตามความเป็นจริง คือยอมรับนับถือตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เราจะไม่คิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันอบายภูมิขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งที่เคารพตลอดชีวิต และก็ต่อไปเพื่อป้องกันไม่ลงอบายภูมิต่อไปตัดกำลังบาปทั้งหมดที่สร้างมาแล้ว ไม่ให้บาปมีโอกาสให้ผลคือหนึ่งไม่คิดและไม่ทำจะฆ่าสัตว์ สองไม่คิดและไม่ทำในการลักทรัพย์ สามไม่คิดและไม่ทำในการละเมิดกาเมสุมิจฉาจาร สี่ไม่คิดและไม่พูดมุสาวาท ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกกัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ และก็ห้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม และก็หกไม่โกรธไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญบุคคลอื่น ยังมีโกรธบ้าง และก็เจ็ดทำความเห็นให้ถูกในความจริงมา10แต่วาจาว่าเป็นหนึ่งไปแล้ว รวมแล้วก็10อย่าง ขอบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายเวลาที่ครูให้สัญญาธรรมปฏิบัติ ท่านจะใช้คำภาวนาว่ายังไงก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาเลยจะคิดว่าชีวิตนี้ต้องตายเราตายแน่ จะตายเมื่อไรก็ไม่ทราบไม่ต้องเกรงความตาย ก่อนจะตายคิดยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วต่อมาก็พิจารณาว่ากรรมบททั้ง10ประการ มีข้อไหนบ้างที่เรายังทำไม่ได้ เราจะระมัดระวังสิกขาบทข้อนั้นให้ทำได้ให้ทรงตัว ที่ไหนปฏิบัติได้แล้วก็ปฏิบัติให้ทรงตัวไม่คลาดเคลื่อนพิจารณาอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจะหมดเวลาก็ใช้ได้ก็ยิ่งดีใหญ่ จึงคิดว่าความตายจะถึงเราเมื่อไรก็ตามเราต้องการปณิพานเมื่อนั้น เอาละบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านเวลาที่จะพูดก็จะหมดแล้ว ต่อนนี้ไปขอเตือนสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก่อนที่จะภาวนาพิจารณาตอนที่ภาวนาพิจารณาตามนั้นก่อน ต่อไปก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าภาวนาตาม เวลาหายใจออกภาวนาตามถ้าท่านที่มาใหม่ไม่เคยภาวนาไว้เลย หายใจเข้าจะนึกว่าพุทหายใจออกนึกตามว่าโธก็ได้ หรือเพื่อว่าจะฝึกมโนมยิทธิในตอนกลางวัน เวลาหายใจเข้าก็นึกตามว่านะมะหายใจออกนึกตามว่าพะทะ เวลาภาวนาอยู่ร่างกายจะเป็นยังไงอย่าสนใจกับร่างกายคืออาการของปีติคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโครง สี่ตัวลอยบนอากาศห้ามีอาการซาบซ่าน ทั้งหมดนี้จะเกิดยังไงก็ช่างอย่าสนใจสนใจเพียงแค่ใจสบายก็แล้วกัน ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเริ่มปฏิบัติได้ นับตั้งแต่เวลานี้ไปจะให้เวลาไว้30 นาที เมื่อถึง30 นาทีอาจารย์ผู้ควบคุมจะให้สัญญาณเลิกเจริญกรรมฐานตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัทเริ่มปฏิบัติได้ตามอัธยาศัย